วิววรรณรทโสดแล้วแซ่บเวอร์กับลุคไปปาร์ตี้ท่อนบนเซ็กซี่ขยี้ใจมาก ต้องบอกเลยว่ากลับมาใช้สถานะโสดอย่างเป็นทางการอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างวิววรรณรทที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับว่าได้เลิกลากับเจด เจตพิพัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างความเสียดายให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก ล่าสุดยิ่งโสดยิ่งแซ่บเมื่อวิวแต่งตัวเบาๆธีมสีชมพูไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดกิฟซี่วนิดางานนี้ถึงแม้จะแต่งเบาๆใส่กางเกงยีนแต่ท่อนบนใส่เสื้อสายเดี่ยวรัดรูปและโชว์อกอึมเผยให้เห็นความเซ็กซี่แบบทะลุจอเต็มเต็มตาบอกเลยว่าซ่อนยังไงก็ไม่มิดบวกกับ inner การถ่ายรูปของวิวแล้วฮอตกว่าเดิมเข้าไปอีก ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชมความแซ่บกันสนั่น IG สวยเซ็กซี่หุ่นดีที่สุดเอาให้สุดไปเลยจ้าพี่วิวสวยคูณร้อยเลิศสวยมากค่ะโอ๊ยตายความโสดทำให้พี่วิวสวยเกินสวยมากค่ะหลงไม่ไหวแล้วสวยแซ่บมากค่ะ ยิ่งโสดยิ่งแซ่บท่อนบนเซ็กซี่เวอร์